สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สอง ประจำค่ำคืนวันพุธที่ สี่ ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเฟเยนูร์ดไป สามสอง วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากอัลวาโร โมราต้าเหมาไป สอง อีกหนึ่งลูกมาจากอองตวนกรีซมันน์ ส่วนทีมเยือนได้ประตูจากมาริโอเฮอร์โมโซของเจ้าบ้านเนี่ยทำเข้าประตูเอง แล้วก็อีกลูกมาจากดาวิดแฮงโก เซลติกแพ้ให้กับทางลาซิโอไป หนึ่งสอง เจ้าบ้านนำไปก่อนจากเคียวโกะฟูรุฮาชิ ก่อนที่ทีมเยือนซัดสองลูกรวดจากแมทเทียสเวซิโนแล้วก็เปโด ดอร์ทมุนด์เสมอกับเอซีมิลานไป ศูนย์ศูนย์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มปารีสแซงต์แชร์แมงไป สี่หนึ่ง ฮะวันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากมิเกล อามิลอน แดนเบิร์น ชอนลองสตาฟ แล้วก็ฟาเบงแชร์ ส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากลูคัสเฮอร์นันเดส เซเวนาสเวดาก็เสมอกับยังบอยไป สองสอง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากเชอริฟเอนเดีย แล้วก็ออสมันบูการี ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากฟิลิป อูกินิก แล้วก็เซเดริก อิทเทน อาร์บีไลป์ซิกเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป หนึ่งสาม ทีมเยือนได้ สาม ประตูจากฟิลโฟเดน คูเลน อาวาเลส แล้วก็เจเรมี่โดกู ส่วนเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากโลอิสโอเพนดา อันทเวิร์ปก็แพ้ให้กับชัคเตอร์โดเนตไป สองสาม ทีมเยือนได้ประตูจากดานิโลซิกาครับเหมาไป สอง อีกหนึ่งลูกมาจากยาโลสลาฟ ลากิสกี้ ส่วนเจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากแอปนอมูจา แล้วก็มิเชล บาลิกวิชา ปอโต้ก็แพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป ศูนย์หนึ่ง ทีมเยือนได้ประตูชัยจากเฟอร์รานตอเรส เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตารางคะแนนฮะ เริ่มที่กลุ่ม E อันดับ หนึ่ง และก็ สอง เป็นแอตมาดริดกับลาซิโอมีทีมมา สี่ อันดับ สาม ฟิเยนูร์ดมี สาม ส่วนบ๊วยเป็นเซลติกยังไม่มีคะแนน กลุ่ม F อันดับ หนึ่ง นิวคาสเซิลครับเก็บไป สี่ คะแนน อันดับ สอง ปารีสมี สาม อันดับ สาม เอซีมิลานมี สอง อันดับ สี่ ดอร์ทมุนด์มี หนึ่ง กลุ่ม G อันดับ หนึ่ง แมนซิตี้เก็บไป หก คะแนนเต็ม อันดับ สอง ไลป์ซิกมี สาม อันดับ สาม และก็ สี่ เป็นยังบอยกับเซเวนาสเวด้ามีทีมละ หนึ่ง คะแนน กลุ่ม H อันดับ หนึ่ง บาร์เซโลนาเก็บไป หก คะแนนเต็ม อันดับ สอง และก็ สาม เป็นปอร์โต้กับชัคเตอร์โดเนตมีทีมละ สาม ส่วนบวยเป็นอันทเวิร์ปยังไม่มีคะแนน มาต่อที่ดาวซัลโวล่าสุด ตอนนี้ยังเป็นลาสมุทฮอยลุนกับคูเลียนอาวาเลสที่ซัดไปคนละ สาม ประตู เดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ เกมที่ สาม ของรอบแบ่งกลุ่มวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก็จะมีกาลาตาสลายเปิดบ้านเจอบาเยิร์น แมนยูพบโคเปนเฮเกน ลองเจอกับ พี เอส วี ไฮโอเฟน เซบีย่าเปิดบ้านเจออาร์เซนอล บราก้าพบเรอัลมาดริด อูเนเบอร์ลินเจอนาโปลี อินเตอร์เปิดบ้านเจอซาลซ์บวร์ก แล้วก็เบนฟิก้าพบเรอัลโซซิดัด คืนวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมก็จะมีเฟเยนูร์ดเปิดบ้านเจอลาซิโอ เซลติกพบแอตมาดริด นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอดอร์ทมุนด์ ปารีสพบกับเอซีมิลาน ไลป์ซิกเจอเซเวนาสเวดา ยังบอยพบแมนซิตี้ บาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอชัคเตอร์โดเนต แล้วก็อันทเวิร์ปพบ เอฟ ซี ปอร์โต